อ่าอันนี้ล้างรถจอดแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับช่องศิลปินรถไถครับ นี่ครับ ใช้เครื่องสูบน้ำครับผมสามนิ้วครับพี่น้อง นี่ครับ ควบคุมเครื่องโดยนายหัวแดงครับ <laughs> Honda วี แอล สามสิบ เอ็กซ์ เอส ส่วนตัวนี้เป็นน้องแชมป์ครับ เอฟ เอฟ ห้าศูนย์สี่ครับผม วาย ที โอ เออล้างล้างดีๆ โอ้อันนี้เด็กใหม่ครับ เดี๋ยวฤดูกาลหน้าเดี๋ยว จะหัดให้ไถนาครับผม <laughs> จอดอยู่ข้างถนนเลยครับ แล้วก็จะมีคลองไส้ไก่ ติดนานี่ครับติดนาแม่ยายผม ก็อาศัยขอเขาดูดน้ำแล้วก็ล้างไปเลยครับ จบฤดูกาลแล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปก็น่าจะเป็นงานรับจ็อบเล็กๆน้อยๆครับ งานปรับที่งานดันดินอะไร ที่ไม่มีขี้โคลนนะครับ <laughs> งานขี้โคลนนี่ผมน่าจะพอแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศข้างๆครับ อันนี้ทำตั้งแต่เดือนพฤษภาครับอันนี้ผมมาทำให้ครับ แปลงนี้ นู่นครับมีอยู่สองบิ่งสี่ไร่ครับโอ้ข้าวนี่สวยแล้วครับ ส่วนแปลงนี้เพิ่งทำครับผม <laughs> นี่ครับ ขังน้ำไว้เลย แล้วก็ข้าวก็ไม่งอกครับผม น่าจะตายแล้วครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวนี่น่าจะเน่าแล้ว ครับ ส่วนของผมก็ แปลงนี้คือสิบเจ็ดไร่นี่คือทำนา ต้มหมดเลยครับ <laughs> นี่ครับ โอ้ปีนี้ทำนายากครับ อ่ะลุยน้องแชมป์กันต่อครับ ขออภัยท่านที่ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ <laughs> นี่ครับปีที่แล้วล้างอยู่บ้านครับผมแล้วทีนี้บ้านผมติดถนนเวลาล้างอย่างเงี้ยขี้โคลนไหลไปใส่ถนนโอ้อันตรายครับ ปีนี้ก็เลย มีไอเดียมาลองล้างดูครับล้างล้างครั้งหนึ่งแล้วครับ นี่ครับน้ำโอ้แรงใช้ได้ครับผม ล้างสนุกครับแบบนี้ นี่ขีดเข้าไปในล้อเห็นปะ
โอ้น่ะ
เออน่ะในล้อน่ะแล้วเดี๋ยวอาจจะกลับรถให้เราก็มาขีดทางๆ ขีดเข้าไปจนเปื่อยเลยไหม
เอาล่ะ
จนดินเปื่อยออกเลยไหม โอ้ไม่เข้าใจหัวแดงให้ไม่ทำอ่ะ โอ้ย นี่ครับนาซา ถอยดังกันแท้บ่อยครับเห็นไหมครับตรงนี้งอแล้วก็น็อตฝั่งนี้ขาดเลยครับ เพราะว่าฝั่งนี้มันน่าจะเอาลง ต่ำกว่าฝั่งนั้นครับ ฝั่งสกี ฝั่งนี้ยังโอเคอยู่ครับ แล้วก็วันนี้ก็เจอศึกหนักไปนิดนึงครับผม นี่ครับปั่นอยู่ดีๆตัวนี้ขาดครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ขาดตรงประมาณ เกลียวในครับตรงนี้ นี่ครับรอยเชื่อมเอาไปเชื่อมใหม่นะครับโอ้โห อยู่กลางทุ่งแล้วทีนี้เวลาถอดดี ต้องไปเอาเหล็ก กล่องนะครับ มาต่อหาง ประแจเลื่อนนะครับ ช่วยถึงจะออกโอ้โห มาจากศูนย์นี่คันแน่นใช้ได้เลยครับ นี่ครับ ส่วนคานของผมนี่ก็เริ่มจะหลวมแล้วนะครับนี่ รถมันปี โอ้ นี่ครับ บันไดนี่ บันไดนี่ว่าจะตัดออกขั้นหนึ่งนะครับโอ้ยขึ้นคนาสูงๆทีไรนี่รถรถไปได้นะครับรถผ่านได้ แต่บันไดนี่จะติดครับผม แล้วก็งอสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> โอ้ยนี่แม่นี่แม่ข้างๆนี่แม่ เล่นน้ำไปเลยดิโอ้ เอานี่ละ นี่ครับอาศัยน้ำไหลลงนาตัวเองด้วยนะ <laughs> วันนี้ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกครับ อ่าล้างไปครับล้างไป น้ำก็จะไหลมาฝั่งนี้ครับ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็ไหลลง นาตัวเองครับ ไหลมาฝั่งนี้ใช่ไหม แล้วก็มันจะมีท่ออยู่ตรงประมาณต้นไม้ครับแล้วก็ไหลออกมาใส่ท่อ ใส่ท่อก็ไหลตามคลองไส้ไก่มามาลงที่เดิมครับ <laughs> ระบบน้ำหมุนเวียน คือคลิปที่แล้วที่ปั่นนาต้มเนี่ยโอ้แรงใช้ได้ครับน้องแชมป์ ตรงไหนที่ไม่ค่อยมีน้ำผมก็ใส่โลสีนะครับตรงไหนที่ มีน้ำผมก็จัดให้หนึ่งไปเลยครับ ปั่นรอบแรกแล้วก็รอบสองก็ ปั่นเหมือนทวนเข็มนาฬิกาครับ สูตรนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม
วางปล่อยแล้วนะปล่อยแล้ว
เส้นนี้รถเยอะครับเป็นเส้นทางลัดไป ตัวอำเภอครับผมจากหมู่บ้านผมไปตัวอำเภอ ถ้าไปเส้นหลักก็ประมาณหกกิโลครับวิ่งเส้นนี้สามกิโลครับ ถนนก็อย่างที่เห็นนี่นะครับนี่ครับ วิ่งดีครับคนใช้รถใช้ถนนเยอะครับเส้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นพวกนักเรียนหรือว่ารถรับส่งอะไรก็ใช้เส้นนี้เยอะครับ วันนี้มีแม่บ้านมาคุมงานเองครับ <laughs> คุมลูกน้องให้ล้างรถ ได้ไหม โอ้มัน ใช้ได้นี่นะ ของนาซานี่จะเสียอยู่ตัวเดียวครับคือตัวนี้ครับผมตัวนี้มันจะเป็นเหล็ก นี่ครับ ถ้าเป็นเหล็กตันนี่น่าจะโอเคครับผม อันนี้งอง่ายครับ แล้วก็ตัวคัดจะแทงอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ มันจะมาคัดกับตัวนี้ ทำให้เหล็กตัวนี้งอง่ายครับ ฤดูกาลหน้าผมว่าจะเอาตัวนี้ครับไปให้โรงกลึงก็ทำเป็นเหล็กตันครับผมแล้วก็ให้เจาะฝั่งนี้เหมือนคูโบต้าครับแล้วก็ เอาเหล็กคัด หนาๆหน่อย มันจะคัดกับตัวนี้ครับ พอดี จะไอไม่ทำให้เหล็กงอครับถ้าตัวนี้เหล็กมันจะเข้าไปตรงนี้ครับนี่ทำให้เหล็กงอนี่อันนี้คือจุดเสียของนาซานะครับ เรื่องปั่นนานี่ น้องแชมป์นี่เป็นรถรอบต่ำครับผมปั่นประมาณพันสามพันสี่นี่พันสามพันสี่พันห้านี่ ดินละเอียดครับ ถือว่านาซานี่ ถ้าเจาะเข้าคูโบต้าได้นี่โอ้โหถือว่าผมว่าน่าจะโอเค <laughs> ขนาดน้องแชมป์ก็ยังแบบดินก็ละเอียด ใช้ได้ครับ ถือว่าใช้ดี ให้ไม่เหลือแต่หญ้าแม้แท้งขี้ตมออกไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ที่ไว้รถให้ พี่ไปกลับรถให้น้องไป ไปกลับรถให้น้องไป เนี่ยพวกผู้ควบคุมนะครับ <laughs> เอาข้างหน้ามา เบาๆครับเบาๆ เดี๋ยวจะเปลี่ยนข้างนะครับโอ้มันล้างรถยังไงเนี่ยโรตารี่ยังไม่สะอาดเลย ใจหนึ่งผมก็อยากใส่ท่ออยู่นะครับ <laughs> แต่ท่อเดิมนี่ก็รู้สึกว่าเงียบเวลาทำนาเวลาใช้งานเขานี่ก็ โอ้สบายหูครับ ถ้าใส่เป็นท่อลั่นนี่ผมลองเอาของนายหัวแดงมา สวมลองดูแล้วครับ โอ้เสียงยิ่งกว่าของนายหัวแดงอีกนะครับตัวนี้ นี่ครับกลับหน้าครับ เดี๋ยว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  ถอยถอยหลังเฉียงมาเอาหน้าไปอย่างเงี้ย อ่าเอาด้านข้างเอาด้านข้างเออ พอ จะมีขวางทางนิดหน่อยครับขอโทษขออภัยด้วยครับผม <laughs> ใช้เวลาไม่นานครับ โอ้ยดูท่าจอดครับผม <laughs> นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือล้างสะอาดเฉยๆนะครับแล้วก็จะไปล้าง แชมพูหรือว่าผงซักฟอกก็ล้างอยู่บ้านอีกรอบนึงครับใช้เครื่องอัดฉีด ล้างอีกรอบนึง ถ้าไม่ไปช่วยก็ไม่เสร็จครับพวกนี้ <laughs> มันเล่น มันเล่นยิ่งกว่าทำงาน ก็เหลือแต่หญ้าที่อยู่ในโรตารี่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามนิ้วครับ <laughs> Honda อ่ะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ นี่ครับเห็นไหมมีมันเล่นอย่างเดียวครับ มันมันปล่อย ให้ไถนาปั่นนานี่ปล่อยไปคนเดียวไม่ได้นะเนี่ย